ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายใหม่เอาคลิปไปตลาดมาฝากก่อนที่เราจะทำกับข้าวของวันนี้นะจ๊ะ วันนี้ยายใหม่อ่ะจะทำเต้าเจี้ยวหลนนี่ แต่ว่ายายใหม่ซื้อของนะ รถของยายใหม่คือรถซื้อแกงของจริง แขวนจนแทบตบเกียร์ไม่ได้อ่ะเพื่อนๆ วันนี้เราทำเต้าเจี้ยวหลนนะจ๊ะ หั่นตะไคร้ฉีกใบมะกรูด อันนี้หั่นพริก พริกสดเหรอ เขาเรียกพริกสดไหม แล้วก็หอม ยายใหม่หั่นรวมกันเลยทีเดียว แต่ว่าจริงๆแล้วผิดสูตรนะ เพื่อนๆ สูตรอยู่ที่ใจอีกแล้วยายใหม่ เหลืออย่างเดียวแหละที่ยายใหม่ต้องหั่นก็คือต้นหอมจ้ะ เพื่อนๆ ทีนี้นะ มาถึงวัตถุดิบหลักของยายใหม่จ้ะ เป็นเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวยายใหม่ล้างประมาณสามน้ำนะ เพราะว่าเต้าเจี้ยวมันเค็ม แล้วยายใหม่ก็เอาไปปั่น แต่ยายใหม่จะปั่นหยาบนะ เพราะยายใหม่ชอบ ชอบกินแล้วเคี้ยวมันแบบมันกรุบกรับอะยายใหม่ตั้งกระทะใส่กะทินะ ให้กะทิเดือดนิดๆ แล้วยายใหม่ก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลย คนเต้าเจี้ยวนิดนึง มันเดือด ยายใหม่ก็ตามด้วยหมู ทีนี้ปรุงรส ปรุงรสใส่แค่ ยายใหม่จะใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่มะนาว ยายใหม่จะใส่ไข่ไปด้วยนะสองฟองเพื่อให้มันข้นๆ ทีนี้ใส่เสร็จแล้วก็ตามด้วยผักที่เราหั่นเอาไว้นะ โคเลโคเลก็พร้อมทานแล้วจ้า